You got to wait for a lover while she ties up her hair. Well, she might look to another. Baby, I don't need another friend. I'm gonna ask for a number. Going to make my amends. I got to make you my woman. You got to make me a man. You got to get to. I'm gonna.
ตั้งแต่ครูปู่สอนมาเนี่ยจัดกิจกรรมมาเนี่ยเคยเคยมีเด็กร้องไห้ไหมครับ
อ๋อมีมีบ่อยครับมีบ่อย
อ๋อมีบ่อยมีบ่อย
นี่ไม่ใช่เฉพาะเด็กร้องไห้อย่างเดียว ผู้ใหญ่ก็ร้องไห้ก็มีครับ
ผู้ใหญ่ร้องไห้ก็มี
มีมีมีเขาปู่ให้ชั่วโมงเขาน้อยบอกเขาบอกเขาอยากสอนเด็กทั้งวันไง
โอ้โหมีอย่างนี้ด้วย
มีอย่างนี้ครับครูของเรามีอย่างนี้จริงๆเขาเลยร้องไห้ปู่สอนให้แค่สามชั่วโมงเขาบอกอยากสอนหกชั่วโมงเขามีอย่างนี้ครับครูซอโซ่เนี่ย
ที่สามารถทำเสียงสัตว์ได้ทุกเสียง ปันปัน
It's not me.
เอาฝนตก เอาฟ้าลง เฮ้ย ก่อนที่จะเข้ากับโชว์พิเศษของการแนะนำตัวด้วยครับผมเออน้องครับครับผมวันนี้ที่มาโชว์วันนี้เนี่ยจะมาโชว์ในเพลงอะไรจ๊ะ อสูรน้อยในเกียงแก้วแล้วน้องชื่ออะไรจ๊ะ น้องไอซ์แล้วน้องนะจ๊ะ มีแฟนหรือยังจ๊ะ ยังไม่มีแฟนโอเคครับน้องสองคนนี้ยังโสดนะครับผม วันนี้น้องสองคนนี้จะมาเต้นเพลงอสูรน้อยในตะเกียงแก้ว พร้อมกันหรือยังครับ ก็ไปที่จันทบุรีมาไปเจอน้องๆที่จันทบุรีมา น่ารักมาก อืมดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกคนนะครับ เมื่อก่อนพี่ก็ ไม่มีตังเรียนพิเศษที่ดีๆเหมือนคนอื่นเขา แต่ว่าการที่บ้านเราหรือไม่มีเท่าคนอื่น ไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าชีวิตเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนะน้องๆนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเราจะรวยหรือจะจนหรอกแต่สำคัญว่าเราเป็นคนดีไหม เราเป็นคนกตัญญูไหมรู้จักบุญคุณของพ่อแม่ของคุณครูครูบาอาจารย์ที่เขาสอนเรามาไหม ผมว่านั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะผู้ชายจำเอาไว้ผู้หญิงจำเอาไว้แล้วเดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อแล้วดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกๆคนขอให้โตขึ้นมาแล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพของสังคม นะครับ ความฝันของทุกๆคน ทุกคนมีความฝันใช่ไหมอยากเป็นนายกอยากเป็นคุณหมออยากเป็นตำรวจทุกคนมีความฝันที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าอย่าลืมนะครับอย่าลืมสิ่งที่เราทำได้อยู่แล้วก็ไม่ต้องฝันเลย คือการเป็นคนดีแล้วก็เป็นลูกที่ดี นะ ผมไปแล้วแล้วเจอกันใหม่เด้อ อ่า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 จ้าอ่าคนละตัวเลยแล้วกันนะ ครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่ให้ผมมาวันนี้ครับ จ้า ครับ จ้าจ้าจ้า เอาละผมไปแล้วคุณครูครับไปแล้วครับผมผมไปแล้วจ้าไปแล้วครับผม ครับคงได้เจอกันใหม่ครับผมเอาไว้ให้ครู ซื้อข้าวซื้ออะไรให้เด็กๆกิน
เป็นทุนการศึกษาเด็ก
ใช่ครับครูครับ ครับผม ก็ ต้องขอบขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ผมได้มาร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับซึ่งวันนี้ที่ผมมาตอนแรกเนี่ยผมยังนึกไม่ออกว่าครูปู่ หน้าตาเป็นยังไงหรือว่าเด็กๆเขาจะอยู่แบบไหน นะครับนึกภาพไม่ออกแต่ว่าพอได้มาเจอแล้ว ตอนแรกๆก็ทำตัวไม่ถูกเพราะว่าก็ไม่เคยสอน เด็กๆก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่า พอเราได้อยู่แล้วก็ได้สังเกต ไปเรื่อยๆแล้วนะครับเราก็รู้ได้ว่า เด็กที่นี่มีความใฝ่ดีกันสูงมากนะครับเอ่อ มี เขาควรจะมีโอกาสที่เท่าเทียมกับทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเกิดมาพร้อมหรือไม่พร้อมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ที่ผมเห็นในวันนี้คือเด็กๆทุกคนรักดีครับเขาอยากจะ มีความรู้เขาอยากจะเรียนเก่งๆเขาอยากจะมีเกรดที่ดีๆไปให้พ่อแม่เขาได้ภาคภูมิใจ ตัวผมเองมาเห็นแล้วก็ปลื้มใจมากนะครับที่ ได้มาเห็นภาพอย่างนี้ได้มามีครูปู มามีเออซ.โซ่อาสานะครับที่มาร่วมกัน ทำให้สังคมมันน่าอยู่นะครับตัวผมเองเออ ดีใจแล้วก็มีความสุขแล้วก็มีกำลังใจมากครับที่ได้มา ได้มาเจอกับบรรยากาศอย่างนี้แล้วก็ผมก็จะจำไปอีกนานเลยครับ